ไอ้ไอ้ไม่ต้องซื้อเผื่อไอ้ส้มเลยแหละเพราะมีงานนี้มันมาเดินซื้อของมันเอง
ใช่
ซื้อของเราโลเดียวจบเลยนี่ไงจักรพรรดิไง
โอ้ จะว่า
ไอ้นั้นงงงวยกับจักรพรรดิไง
โอ้ <laughs> นึกว่าใครที่ไหนวะ
พ่อพ่อพ่อค้าต่างด้าว
เออ
พ่อค้าต่างด้าว
โอ้โหป้าหอมป่ะ
เออ เออสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะโอ้มันโตเร็วเลยว่ะ
เออตัวนี้ก็ได้นอนเด้อ
พ่อค้าต่างด้าว นี่โลจริงเหรอ
จ้า
ปุ้นกันอย่างหน่วยปุ้นโห
แดงนีลา
ฮะ จะถามว่าไปไหนแหละ
อะไรนะน้องแนนมันบอกโอ้โหป้าหอมมาป้าหอมยังสวยเหมือนเดิมใช่ไหม
เออน่าจะคิดถึงนะ
นั่น ดูเหมือนเดิมแบบ จ้ะไปจะเลี้ยงยังเขาก็เลี้ยง
ผมได้มันได้เงินเดือนแล้วนะลูก
เออนะคะ
อืม อืม ได้เงินเดือนแล้วนะคะลูกขา อันนี้ตัวไหนอาจจะลวงนี่
ขายหกสิบบาทนะน้อง
อืมเอาที่ลวงเนี่ยพ่อค่ะค่ะ
เอาเนี่ยเอาที่ร่วงเนี่ย เออเอาเอาหวานอยู่พี่หอมเอาสองโล
หวานอยู่ลำอยู่
เอาสองโลสอง
สามโล
เอาสามโลป่ะลูก
ค่ะ ห้าโล
โอ้ห้า
เอากี่โลกันแน่
<laughs> ห้าโลแยกถุงเนอะ
เออ
กู้
แยกถุงถุงละสองโลเกิงลูก
เจ้า
อ่ะ
ยูทูบเบอร์ครับ
อ่ะอ่ะ มันมันกินลิ้นจี่กี่
ลิ้นจี่เจียงไฮ้อร่อยอร่อย
ผมขับรถไปซื้อไม่ไม่ไม่ตายไว้เท่าไหร่นะสิบแปดโล
ลิ้นจี่เชียงรายค่ะ เอฟซี จ๋าลิ้นจี่เชียงราย
เท่าไหร่สิบแปดโลไหมพี่หอม
ฮะ
โลร้อยแปดสิบอ่ะเจ้านั้นผมเหมาหมดเลยกลับบ้าน
ไปสองรอบเอาแม่สาย
ไปสองรอบไปซื้อแม่สายไม่มี
<laughs> เออ ซื้อแม่สายวุ้น
ก็กินมันไม่ใจลูกไม่ใจไม่ตาก่อน
เริ่มเดียวขายที่ไหนคนม่วนขายตรงไหนฮั่น
คือแยกแยกเป็นสองโลสามโลก็ได้ลูก
ยายจะขายอันนั้นน่ะหอม
หืม
ไม่ต้องถึงโลหรอก
ยายเจ้าหน้าเซเว่นขายประจำแล้ว
ขี้เกียจหิ้ว
เซเว่นไหน
เอาเอาเอาให้ลุงโลมด้วยนะลูก
หืม
ใจเย็นเป็น
ปู แลกเบอร์โทรแลกไลน์หน่อย
บ่อแรก
แม่เขา <laughs> น้าเซเว่นไหนอะ
เซเว่นสีไซมูนน่ะกะมึงกับไปลงโฆษณาคือยายกับคนไม้ลังน่ะ
เออหน้าทรายมูลแหละ
มังคุดไม่เอามังคุดที่บ้านลูกลูกเพ่
เออ
ไอ้นี่หลานนี่นี่ลูกที่บ้านตรงนี้นั่งกินกันไทยคูณเลยนะอยู่บ้านผมมีเก้าอี้พร้อม
มังคุดรถ ไหนมังคุดเอามังคุดตัวเอามังคุดตัว
บอบอเจ้าบอกอ๋อบังคุดเดี๋ยวเขาจะส่งมาเฮ้ยอยู่แล้ว
ไอ้เจ้า ไม่เอาไม่เอาเอาอยู่เอาอยู่นะ
มาต่อ
ไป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 กุมารทองเอาเงินมาเลย
เอาที่ผายแล้วต้องกลับบ้านดีกว่าเอาเกียรติที่เว้ยเยอะเลยเว้ยเฮ้ย
มันมาอึดเงิน ช่วยกัน มันไปเฝ้าลุงพลมันก็ได้เยอะแล้ว
บ่บ่เลิกว่ามาเป็นปีแล้ว
มันมาอยู่บ้านเมินแล้ว
ไม่ไม่ไม่เลิกว่าป่านนี้กูไปอยู่บ้านแล้วกูอยู่
เจ้า อย่าว่าถ้า